ไม่ได้เคี้ยวหมากค่ะ สีปาก <laughs> และแล้วก็มาเปิดตัวอีผัวตลอดมาอยู่กับผัวกันทุกคน โอเค บอกนางเมียน้อยนางคิดแย่งผัวกูค่ะสะใจจริงๆ <laughs> คิดจะแย่งผัวคนอื่นก็ต้องเจออย่างนี้แหละ เออ เนี่ยหลอกของจริง เนี่ยเมียตัวจริง ผัวสะใจจริงๆ ทำให้กูเจ็บมึงต้องเจ็บยิ่งกว่าอีนางเมียน้อย ถ่าย daffodil ให้ดู โอ้ยวิวนี่โรแมนติกมาก มีดอกมงดอกไม้อยู่แถวนี้ด้วยอุ๊ยฝั่งนู้นนะ ทางด้านนู้นก็เป็น daffodil โอ้ daffodil เยอะมากตรงนู้นโอเคโอ้ยวิวโรแมนติกมาก อีนางขี้แพ้ ฝากไปถึงใครแปลได้แปลนะคะ ให้มาถึงหูมัน อีนางขี้แพ้ อีคิดแย่งผัวคนอื่น มึงจะต้องเจ็บกว่านี้โอเค ถ้ามึงทำให้กูเจ็บ มึงต้องเจ็บยิ่งกว่า เอาจำใส่หัวกะโหลกมึงไว้โอเค นี่กูเมียหลวงรับบทโอเค ในชีวิตจริงกูเป็นเมียหลวงโอเค ถ้ากูไม่ให้มึงเอาไปไม่ได้เข้าใจไหมคำว่าผู้ชายของกูเข้าใจปะ